วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ การซีลตะเข็บเต็นท์นะครับ เต็นท์อันนี้ ค่อนข้างเก่านี่คือฟลายชีทนะครับ สังเกตดูนะ พวกซีลตะเข็บฟลายชีทเนี่ยครับมันหลุดออกหมดแล้วลอก ลอกออกหมดแล้ว ถ้าเกิดเราไปกางเต็นท์อย่างเงี้ย เวลามีน้ำค้างหรือมีฝนเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะ ป้องกันการรั่วซึมได้เนาะน้ำเนื้อก็จะไหลตะเข็บนี่ผมลอกมาแล้วนะครับ ลอก จะงูลอกคราบนะครับอันนี้เต็นท์ประมาณ เกือบยี่สิบปีนะครับ <laughs> จะออกทริปกันนะครับก็ต้องมาซีลกันหน่อยนะครับอุปกรณ์ก็จะมี กรรไกรนะครับ มีเนี่ยครับ อันนี้คือ ซีลสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับม้วนหนึ่งจำไม่ได้ละกี่เมตรนะครับ ก็ เตารีด นะครับเตารีด และที่ขาดไม่ได้ก็คือผ้านะครับเอาเสื้อ เสื้อ มาสำหรับ ลองรีดอีกชั้นหนึ่งนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผ้าใบผ้าเต็นท์จะขาดเนาะอันนี้ผมทำไปแล้วระดับหนึ่งนะครับนี่ อันนี้คือผมผมแกะมาละนี่ยังแบบอันนี้ อะไรนะ อันนี้ลอกออกไปแล้วเนาะลอกของเก่าไปแล้วก็มันก็จะเป็นบางๆมันก็จะเป็น ตะเข็บเพียวๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็จะเอา ตัวซีลใหม่มาแปะไว้นะครับไม่มีกาวนะครับ เป็นพลาสติกนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใช้เตารีดกับเสื้อนะครับ ในการรีดทับเพื่อให้ติดไปนะครับมันจะมีตัวอย่างนี่ ผมทำเสร็จไปแล้วข้างหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ บายไปดูกันเลยเมื่อกี้ ต่อไประดับหนึ่งเนาะแล้วก็ ตัดนะครับให้มันพอดีพอดี ตัดทีละทีละท่อนก็ได้นะครับ แล้วก็จับมาหน้าแต่ก่อนที่จะเอามา แทะเอ่อมา วางไว้กับตะเข็บ ฟลายชีทเนี่ย เราต้องลอกของเก่าก่อนเนาะนี่ พอได้แล้วปุ๊บ เราก็จะเอาเสื้อ นะครับ เอาผ้า มาวางทับนะครับ ฟึบกะพอดีพอดีฟึบเอานี้กัน นะครับ แล้วก็ใช้เตารีดนะครับ รีด ระวังนะครับ ระวังอย่าให้เตารีดไปโดนผ้าฟลายชีทนะครับ ไม่งั้นแทนที่จะ ซีลตะเข็บที่ทำให้ฟลายชีทโบเป็นรูได้เลยนะครับ ก็รีดอยู่พักหนึ่ง อันนี้ผมขออนุญาตฟึบนี่มันก็จะเป็นอย่างนี้เรียบเลยนะครับ คราวนี้ตรงนี้เมื่อกี้เรายัง มันเป็นตรงมุมเนาะผมก็เอามาเก็บอีกทีหนึ่ง ฟึบเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดิ้นตั้งแต่ตอนแรกเนาะ อันนี้เราก็มาทาบ จำได้ว่าตรงไหนก็ทาบ ถูหน่อย ให้มันทั่วถึง ทาบ นี่ ติดแล้วครับ แล้วก็ขยับต่อไป ขยับไปเรื่อยๆ